สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับนะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นน่าจะตอนที่ เก้า แล้วมั้งครับนะตอนที่ เก้า อ่าตอนที่ เก้า นะครับนะยังอยู่เรื่องของ Dreamweaver Database นะครับนะซึ่งเราใช้ Engine เป็น PHP กับ MySQL ในการขับเคลื่อนโปรแกรมที่เราทำตรงนี้นะครับผมนะโดยใช้ Dreamweaver เนี่ยเป็น tool ในการสร้างสรรค์งานหรือสร้างโปรแกรมนะครับผมนะครั้งนี้นะครับนะเป็นตอนที่ เก้า ซึ่งจะพูดถึงเรื่องของการสร้างโปรแกรมในการแก้ไขข้อมูลนะศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าการอัปเดตนะถ้าพูดเต็มๆก็อัปเดต Data หรืออัปเดตข้อมูลนะครับผมนะนะซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราสร้างโปรแกรมในเรื่องของการลบข้อมูลไปแล้วนะการลบข้อมูลเนี่ยอันนี้ก็จะทำง่ายๆหน่อยนะสำหรับการสร้างโปรแกรมอัปเดตเนี่ยถ้าเกิดเป็นโปรแกรมด้านฐานข้อมูลเนี่ยจะถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าจะยากยากที่สุดนะครับนะในเรื่องการทำโปรแกรมในเรื่องเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับผมนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราจะสร้างโปรแกรมที่ใช้ในการอัปเดตข้อมูลเนี่ยนะครับนะหรือการแก้ไขข้อมูลเนี่ยนะครับผมนะจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับนะขั้นตอนเนี่ยก็จะคล้ายๆการทำโปรแกรมลบข้อมูลที่เราทำกันไปเมื่อคลิปที่แปดนะครับนะตอนก่อนนะครับผมนะนะก็คือขั้นแรกเนี่ยก็ต้องมีการสร้างลิงก์นะที่มีการส่งพารามิเตอร์เนี่ยนะไปให้โปรแกรมอัปเดตมันรู้ว่าต้องการอัปเดตข้อมูลไหนนะครับนะจากนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างไฟล์โปรแกรมที่ชื่อว่าอ่าโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการอัปเดตนะครับนะเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะทำทั้งสองขั้นตอนนี้นะครับกับคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับนะขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกท่านนะครับนะถ้าเกิดติดตามมานะครับนะเปิดไปที่ไฟล์นะที่เราทำโชว์ตรงนี้ไว้เนี่ยนะครับนะนะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเราสอนเรื่อง Data Table ไว้นะก็ใช้ไฟล์นี้นะครับผมใช้ไฟล์นี้นะครับนะในส่วนของ Option ตัวนี้นะครับนะในส่วน Option ตัวนี้นะครับนะตอนแรกเนี่ยเราอะไรเอ่ยเราพิมพ์เฉพาะตรงลบตรงนี้ไปนะพิมพ์ลบตรงนี้ไปนะตอนนี้ผมเพิ่มผมเพิ่มผมเพิ่มคำว่าแก้ไขลงไปนะการเพิ่มก็ต้องเพิ่มดีๆนะครับนะนะเพิ่มต้องเพิ่มดีๆอ่ะอ่ะมันเพิ่มยากก็ขอเพิ่มอีก field หนึ่งแล้วกันนะครับผมนะอ่าคอลัมน์ที่หกอ่าผมเพิ่มคอลัมน์เข้าไปคอลัมน์หนึ่งนะครับนะตรงนี้นะครับนะอ่าเพิ่มตรงนี้นะครับอ่ายืดหน่อยอ่าถ้ายืดไม่ได้ก็ต้องมาปรับตรงนี้กันนะครับผมนะเราอาจจะไปกำหนดค่าอะไรไว้นะครับนะอ่าโอเค <coughs> อ่าตรงนี้นะครับนะเราก็เพิ่ม โอเคปึ๊ดนะผมพิมพ์ว่าแก้ไขลงไป ตอนนี้เราเอาง่ายๆก่อนให้ให้เข้าใจรูปแบบก่อนนะ อ่ะแก้ไขนะครับผมนะแก้ไขอ่าจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้คำว่าแก้ไขแล้วเนี่ยนะครับนะให้เราเซฟก่อนเซฟนะพอเซฟเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะให้เราทำการ new file ขึ้นมาไฟล์หนึ่งครับไฟล์ new เป็นไฟล์ PHP นะครับนะเป็นไฟล์ PHP นะครับนะกด create ครับ จากนั้นยังไม่ต้องทำอะไรที่ไฟล์นี้นะครับนะทำการเซฟครับอ่าเซฟนะครับนะผมตั้งชื่อไฟล์ว่าอัปเดตแล้วกันอัปเดตนะชื่อไฟล์คุณเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะอัปเดตกดเซฟครับอ่าที่ไฟล์นี้ยังไม่ทำอะไรนะครับนะผมกลับไปที่ไฟล์ที่โชว์ในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับที่แก้ไขนะครับนะที่แก้ไขนะที่แก้ไขเนี่ยผมเลือกคำว่าแก้ไขนะครับนะจากนั้นเนี่ยในส่วนของ property ด้านล่างนะครับตรงลิงก์นะครับนะผมกดตรงนี้ครับ browse for file ที่ browse for file ตัวนี้นะครับนะผมเลือกผมเลือกไปที่ไหนเอ่ยนะนะถ้าเกิดโดยปกติก็เลือกไปที่อัปเดตนะแต่ตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยนะเราต้องมีการส่งพารามิเตอร์ไปให้ ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องการส่งพารามิเตอร์ไปก็ให้กลับไปดูที่คลิปที่ แปด นะครับนะในเรื่องการทำการลบข้อมูลนะจะคล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้ผมเลือกไฟล์อัปเดต จากนั้นนะครับตรงช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับนะผมกดตรงพารามิเตอร์ตรงนี้ครับ เพราะว่าเราจะส่งพารามิเตอร์ไปด้วย ที่พารามิเตอร์ตัวนี้นะครับนะผมกำหนดเป็น ไอ ดี เป็นอะไรเอ่ยอ่า ไอ ดี แล้วกันอ่าตั้งชื่อว่า ไอ ดี เหมือนกันนะครับนะจะส่งอ่าพารามิเตอร์ชื่อว่า ไอ ดี ไปตรง value นะครับนะตรง value ตรงนี้ให้คลิกที่เครื่องหมายฟ้าฟาดครับตรงนี้ครับอ่าพอคลิกปุ๊บจะเปิดหน้าต่าง Dynamic Data ขึ้นมานะครับผมนะจากนั้นให้กระจุยตรงนี้เครื่องหมายบวกกระจุยนะเราจะส่งอะไรไปการอัปเดตก็ต้องส่ง ไอ ดี ไปเหมือนกันเลือก ไอ ดี เหมือนกันนะตรงนี้คือชื่ออะไรเอ่ยชื่อของคอลัมน์ที่เราออกแบบไว้ในตารางนะครับสังเกตดูตรงนี้ครับผมเปิดตรงนี้ให้ดูนะฮะตาราง student ของเราเนี่ยที่เราใช้เรียนรู้กันมาเนี่ยตรง structure ตรงนี้จะมีอะไรเอ่ยคอลัมน์ที่ชื่อว่า ไอ ดี นะครับฉะนั้นในโปรแกรม Dreamweaver เนี่ยที่มันโชว์ในส่วนนี้นะครับนะมันก็จะมีรายชื่อเป็น ไอ ดี name age email ซึ่งอะไรเอ่ยซึ่งสัมพันธ์กับในส่วนของ table student นะที่เราสร้างกันไว้นะครับนะอันนี้เราเลือก ไอ ดี นะครับนะเลือก ไอ ดี เป็น primary key เลือก primary key กดโอเคได้แบบนี้มานะครับกดโอเคเลยครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการนี้เป็นวิธีการสร้างลิงก์แบบที่มีการส่งพารามิเตอร์อีกรูปแบบหนึ่งถ้าเกิดใครสังเกตว่าที่ผมสาธิตไปเมื่อสักครู่จะแตกต่างกับตอนโปรแกรม delete นิดนึงแต่จุดประสงค์เหมือนกันนะผมอยากให้พวกคุณเห็นในเรื่องของวิธีการทำลิงก์ที่มีการส่งพารามิเตอร์หลากหลายรูปแบบนะฮะมันมีวิธีการเลือกหลายรูปแบบอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเลือกไปที่ Data Source ตอนนี้เราไม่เอาเราเลือกตรงนี้เอานะครับผมนะนะโอเคทีนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าการสร้างลิงก์แบบมีพารามิเตอร์เนี่ยสามารถทำแบบไหนได้บ้างนะครับผมนะจากนั้นกดโอเค อ่าพอกดโอเคแล้วนะครับ ให้ทุกคนตรวจสอบตรงนี้ครับนะตรงลิงก์ตรงนี้ต้องได้เป็นแบบนี้นะครับนะอัปเดต question mark ไอ ดี แล้วก็มีโค้ด PHP ตรงนี้นะไม่ต้องไปแก้ไขห้ามลบนะครับนะโปรแกรมสร้างให้ถ้าคุณไปเผลอลบสักตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับอ่าทีนี้เรียบร้อยแล้วครับนะทีนี้ให้เราเซฟไฟล์นี้ไปยังไม่ต้องทำอะไรอ่ะทีนี้ให้เราไปที่ไฟล์อัปเดตที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับผมนะที่ไฟล์อัปเดตที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับนะให้เราไปที่หน้าต่าง insert panel ของเรานะถ้าใครไม่มีก็ไปที่ Windows นะครับนะเลือกไปที่ไหนเอ่ยเลือกไปที่ Database ครับนะเราทำงานเรื่อง Database อยู่นะครับนะอ่าอ่าตรงนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราใช้ตรงนี้ก็จะยากไปนะครับผมให้เราไปที่นี่ครับ Windows เลือก Insert ครับทางใครไม่มีนะทางใครมีก็ไปดูได้เลยนะครับผมนะในส่วนนี้นะครับนะในส่วนนี้ถ้าเกิดใครเลือกอยู่ที่ Common ให้เลือกมาที่ Data นะตรงเลือก Data ตรงนี้ให้เรา scroll หาครับ มันจะมีคำเขียนที่เกี่ยวคำว่าอัปเดตนะครับนะเราทำงานเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับนะเห็นไหมครับมีไหม update record นะเราเรียนรู้เรื่องโปรแกรมอัปเดตอยู่ ถ้าเกิดเราได้ศัพท์เทคนิคตรงนี้เราก็จะใช้ tool พวกนี้เป็นนะครับผมนะตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรากระจุยออกมาเราจะเห็นอยู่สอง option ตรงนี้คือ update record กับ record อ่า record update โดยใช้ form wizard นะครับนะในที่นี้เราเรียนรู้แบบง่ายๆ เราใช้ record update form wizard ตัวแรกตัวนี้นะครับนะตรงนี้นะครับ update record กดตัวตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมตัวนี้ให้กระจุยออกมาแล้วเลือกตรงนี้นะครับนะ update form wizard กดอ่าจากนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าโอเค คุณมีการกำหนด record set แล้วหรือยังนะครับ ให้เราเลือกที่ record set record set ของเรานะครับนะ record set ของเรานะครับ ให้เราสร้างขึ้นนะครับนะ ผมตั้งชื่อไว้ record set หนึ่ง ถูกต้องแล้วปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะ connection ถูกต้องแล้ว เราจะอัปเดตไปที่ตารางชื่อว่า student ถูกต้องแล้วนะครับผมนะอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ ตรง common ตรงนี้อ่าไม่ใช่ตรง column ตรงนี้นะครับนะ เราอาจจะเลือกที่ all นะครับผมนะอ่าตรงนี้ปล่อยมัน ตรงนี้ปล่อยมันให้เราดูตรงนี้ครับ filter filter ตรงนี้ให้เลือกเป็น ไอ ดี ครับ เท่ากับ ยู อาร์ แอล parameter ไอ ดี เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราตั้งว่า ไอ ดี เท่ากับจำได้ไหมฮะตรง parameter ที่ส่งมานะครับผมนะ ฉะนั้นตรงนี้ให้เราเลือกว่า ไอ ดี นะครับผมนะอ่า ไอ ดี ไอ ดี นะครับอย่างนี้ ยู อาร์ แอล parameter นะครับนะการส่ง parameter เมื่อสักครู่ผมเรียก ยู อาร์ แอล parameter ในสำหรับอ่าโปรแกรมในส่วนของ Dreamweaver นะครับผมนะจากนั้นกดโอเคครับอ่าเราได้ record set แล้วนะครับ สังเกตไหมครับ จะต้องถูกอะไรเอ่ย ถูกทั้ง สี่ ข้อนะครับนะ จากนั้นก็โอเคไป จากนั้น step ต่อมานะครับนะ step ต่อมาในส่วนขั้นตอนนี้นะครับนะจะเป็นขั้นตอนของการกำหนดนะครับในส่วนของอ่า Record Update Form คือมันจะสร้างฟอร์มที่เป็น Input ต่างๆเนี่ยสำหรับแก้ไขข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมนะโอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับนะ Connection ตรงนี้เรามีอยู่ Connection เดียวนะครับนะเราเลือกอ่าส่วนใหญ่โปรแกรมก็จะเลือกให้อยู่แล้วถ้ามีอยู่ตัวเดียวนะครับผมนะ Table ชื่อว่าอะไรนะครับนะของเรามี Table เดียวนะครับนะเราใช้เรียนรู้ก็เลือก Table ที่ต้องการ จากนั้น Record Set เมื่อสักครู่ที่เราสร้างไว้ชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้ถ้าเกิดใครจำได้ก็จะตั้งชื่อว่า Record Set หนึ่งนะครับผมนะจากนั้นต่อมานะครับนะ Unique Key Column นะตรงนี้ก็ประมาณว่าอ่า primary key เนี่ย column ไหนนะครับนะก็เป็น ไอ ดี ถูกต้องแล้ว primary key นะครับนะหลังจากนั้นต่อมาเนี่ย after update go to เมื่อมีการกดปุ่ม update นะหรือปุ่ม submit ของฟอร์มไปแล้วเนี่ยจะทำการเนี่ย redirect หรือส่งกลับไปที่โปรแกรมไหนนะครับนะผมกดปุ่ม browse ผมเลือกบอกมันว่าให้ส่งกลับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า data table หรือไฟล์ที่โชว์รายการข้อมูลของเราเมื่อสักครู่นะครับนะกดโอเคอ่าจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะตรงนี้ตรง field ตรงไหนนะฮะตรง field ตรง field พวกนี้นะครับนะปล่อยไว้ปล่อยไว้นะตรงนี้ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากมายนะครับผมนะนะจากนั้นก็กดโอเค คุณได้ฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ save อ่าทีนี้มาดูวิธีการทดสอบ การทดสอบเนี่ยให้เรากลับไปที่ไฟล์นี้ครับ ไฟล์ที่โชว์รายการของเราเนี่ย กด เอฟ สิบสอง ครับ อ่ากด เอฟ สิบสอง นะครับนะฮะขอปิดตรงนี้ก่อนอ่า เอฟ สิบสอง นะครับนะเพื่อให้มัน list รายการมา จะพบลิงก์แก้ไขแก้ไขอยู่ตรงนี้นะครับนะอ่ะสังเกตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก่อนนะเข้าใจเบื้องต้นก่อน ทุกครั้งที่ผมกดไปเนี่ยนะครับนะทุกครั้งที่ผมกดไป เช่น ผมกดไปที่รหัสหนึ่งตรงนี้ แก้ไขปุ๊บ เห็นไหมฮะมันจะส่งตรงนี้ดูตรง ยู อาร์ แอล นะครับ ไอ ดี เท่ากับหนึ่งนะตรงนี้เขาเรียก ยู อาร์ แอล parameter นะครับนะผม back กลับมา ผมกดไปที่รหัสห้านะครับ ซึ่งเป็น primary key ไอ ดี ห้า สังเกตตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปห้านะครับนะอันนี้เป็นผลมาจากที่เราส่งพารามิเตอร์เมื่อสักครู่ที่เราทำไปในขั้นตอนแรก ๆ เลยนะที่ของคลิปนี้นะครับผมต่อมานะครับนะอ่ามาดูต่อมา สิ่งที่เราส่งไปเนี่ยนะครับ เช่น ผมกดตรงนี้ครับหกปุ๊บ สังเกตไหมข้อมูลในฟอร์มมันก็จะเป็นที่ ไอ ดี หก มันก็จะเอาข้อมูลของอะไรเอ่ย ของ Record ที่เรากดไปเนี่ยมาโชว์ในฟอร์มเพื่อให้อะไรเอ่ย เพื่อให้ User หรือผู้ใช้งานโปรแกรมเนี่ยทำการแก้ไขข้อมูลแล้วกดที่ Update Record อ่า อีกครั้งนะครับนะ ผมกดไปที่ ไอ ดี หก กดมาปุ๊บ มันก็โชว์ข้อมูลของ ไอ ดี หก นะครับนะอ่ะผมเปลี่ยนชื่อนะตรง name ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นอะไรดีล่ะ สมหรือดี อ่าสมฤดีอ่าน่ารักละกันอ่าสมฤดีน่ารักนะครับนะอ่าผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้นะ เมื่อกี้คำว่าภาษาไทยเปลี่ยนเป็นคำว่าสมฤดีน่ารักนะครับผมผมกด update record พอกด update record มันจะ redirect หรือส่งกลับไปที่ไฟล์ที่เป็นตารางของเรานะครับปุ๊บเรียบร้อยแล้ว อ่าสังเกตนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ชื่อคำว่าภาษาไทยเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรครับ เปลี่ยนเป็นชื่อสมฤดีน่ารักเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าโปรแกรมของเราสามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะครับผมนะ ก็ลงไปทดสอบกันดูนะครับ พยายามอย่าข้ามขั้นตอนนะครับนะ พยายามอย่าข้ามขั้นตอนแล้ว พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ